เมี่ยงทอดร้านในตำนานของอุดรอุดรรู้จักดีคนต่างจังหวัดได้มาลองกันหรือยังก่อนจะพามาที่ร้านสวนอาหารมัจฉาผาสุก
คน วันนี้ เป็นอีกหนึ่งร้านที่บอกเลยว่าทีเด็ดแล้วก็อยู่คู่เมืองอุดรมานานมาก
ร้านนี้มีเมนูขึ้นชื่อคือเมี่ยงทอดใครมาก็ต้องสั่งเมนูนี้
ในร้านก็จะมีหลายโซนแล้วก็มีที่นั่งให้เลือกเยอะมาก VIP ติดแอร์ก็มีนะร้านประจำของบ้านเราเลย
ห้อง เป็น ให้เป็นร้านรับแขกอีกหนึ่งร้านถ้าเพื่อนมาจากต่างจังหวัดก็จะพามาร้านนี้
เริ่มเมนูแรกเลยกุ้งแพ
มา
แบบแผ่ขยายใหญ่กรอบกรอบบวกกับน้ำจิ้มหวานอร่อยมากจะขาดไม่ได้เลยคือเมนูนี้เมี่ยงทอดหรือว่าปอเปียะทอดนั่นเอง
ที่เรา เขาจะเสิร์ฟน้ำจิ้มให้คนละชุดเลยนะแล้วก็มาห่อผักกินแบบนี้
ราดน้ำจิ้มเข้าไปเยอะๆเลย
ตัวแผ่นห่อเมี่ยงข้างนอกเขาจะมีความกรอบที่กรไม่เคยกินที่ไหนเลยหมูวุ้นเส้นข้างในเขาก็ใส่มาแน่นมากจะกินสดๆแบบนี้ก็ได้ให้มาลองจริงๆนะเมนูนี้
ส่วนไส้ หรือ อยาก ไปต่อกันที่ตำถั่วฝักยาวหมูกรอบ
ดูที่หมูกรอบนั้นสิชิ้นใหญ่มาก
ขึ้นชื่อว่าสวนอาหารมัจฉาแล้วก็จะขาดเมนูนี้ไปไม่ได้ต้มยำปลาแซ่บ
ซดเพลินเกินน้ำซุปเขาทำถึงจริงๆ
ส่วนเนื้อปลาก็ให้มาเลยค่ะทั้งตัวกินกันแบบจุกๆ
ไปกันต่อกับเมนูตำกุ้งดองปลาร้ากินเปล่าๆอาจจะเค็มนิดนึงนะต้องกินกับข้าวสวย
กุ้งผัดผงกะหรี่ก็มา
หรือ
ใครอยากกินพวกเมนูกุ้งเผาก็มี
ร้านนี้จะอยู่เส้นไปหนองคายอยู่ในซอยมีขีดเกา
ใกล้ๆกับบ้านนาคาเฟ่เลยกินของคาวต่อของหวานได้
ใครอยู่อุดรอยากหาร้านรับแขก